สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุรดาพิลมนะคะ รหัสนิสิต หกสี่หนึ่งห้าศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์หกสี่ นะคะ คณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยเนชั่นลำปางนะคะ ค่ะวันนี้ดิฉันก็มีแอปพลิเคชันดีๆ มานำเสนอกับสาวสาวยุคโควิดนะคะ นั่นก็คือแอปพลิเคชัน Shopee นั่นเองค่ะ เหมาะสำหรับ ยุคนี้มากๆเลยนะคะ มีสินค้าให้เลือกมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นของใช้เสื้อผ้าและอีกมากมายนะคะ อยู่ที่ไหนก็สะดวกสบายค่ะ สามารถสั่งผ่านแอปพลิเคชัน Shopee ได้ทุกเมื่อนะคะ และที่สำคัญเขายังมีโค้ดส่วนลดต่างๆด้วยนะคะ เช่นโค้ดส่งฟรี หรือโค้ดส่วนลด และเขายังมีบริการส่งฟรีทั่วประเทศอีกด้วยนะคะ สามารถดาวน์โหลดได้ที่ App Store หรือ Play Store ค่ะอย่าลืมไปช็อปกันเยอะๆนะคะ สวัสดีค่ะ